วันนี้อบจ.บุรีรัมย์นำภาพบรรยากาศการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2566 มาฝากค่ะ โดยการประเมินนี้เป็นการประเมินผลการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี เพื่อติดตามและยกระดับประสิทธิภาพการดำเนินงาน และเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามความเหมาะสม
ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า LPA นะคะปีนี้เป็นประจำปีพ.ศ. 2566 นะคะ
ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ได้รับเป้าหมายให้ตรวจประเมิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะซึ่งในปี 2566 นะคะก็กรมส่งเสริมจังหวัดทุกท่านนะคะก็ ยัง
ด้านที่ 1 การบริหารจัดการ ด้านที่ 2 การบริหารงานบุคคลและกิจการสภา ด้านที่ 3 การบริหารงานการเงินและการคลัง ด้านที่ 4 การบริการสาธารณะ และด้านที่ 5 ธรรมาภิบาล